ไหลยาวอีกสามสิบคูณไปอีกสี่แปดศูนย์และเบิ้ลมาสองแถวแบบนี้ก็บึ้มบั้มบั้มบึ้มบั้มซัมเบ้ดีครับผม หนึ่งหมื่นนะผมจังหวะนี้จัดกันไปแบบยาวๆเจ็ดสิบถ้าไหลคือไหล
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตค่าย พี จี Game เรามาอยู่ในเกมวิถีแห่งกิเลนนะครับวันนี้กับทุนห้าร้อยตามเวลา bonus time อัตราการแตกของโบนัสอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมวันนี้ เพื่อเป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับจัดกันเลยดีกว่า step ห้าร้อยเราขอไล่ bet สิบไปก่อนแล้วกัน ไล่ก็คือการแบบเดี๋ยวผมขอปั่นปั่น bet สิบดูก่อนนะผมว่าโอกาสแตกของเกมนี้วันนี้ดีหรือเปล่านะครับผมนะ โอเค น่าจะ โอ้โหน่าจะยังไงวะดีไหม ก็ไม่รู้อ่ะนะขึ้น bet หกสิบดูเลยขึ้น bet ห้าสิบดูเลย เผื่อฟุกเข้าครับผมเนาะ เผื่อฟุกนะครับอ่าเพิ่ม bet ได้ไง ห้าสิบยาวๆครับ โอ้โหฟรีหมดเลย เกินไปไหม สวยครับมา scatter เข้าจนได้ทุนเหลืออยู่ห้าสิบสอง เฮ้ยตัวคูณสองด้วยสวยเลยอย่างเงี้ย ตัวคูณเยอะด้วยครับท่านผู้ชมสวยเลย ชอบชอบตัวคูณเยอะๆเนี่ย ผมชอบตัวคูณมากกว่านะสำหรับเกมนี้นะครับผมนะท่านผู้ชม ตัวคูณค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับผม คูณหนักไม่หนักอยู่ที่ตัวคูณนะครับผมท่านผู้ชมเราต้องคูณให้เร็วที่สุด มาหนึ่งร้อยคูณเจ็ดไป โอเค อีกสี่การหมุนสุดท้าย อุ้ยสปินมาหนึ่งโอ้ยสปินมาช่วยไว้ได้หนึ่งนะครับ ไหลเต็มแผงหนึ่งร้อยเจ็ดไปเจ็ดร้อยดิโอ้โหน่าจะมาตอนที่คูณยี่สิบอะไรประมาณเนี้ย โอเค วินมาเจ็ดร้อยครับ คูณสิบ ไหลต่อเต็มแผงร้อยยี่คูณสิบไปหนึ่งพันสองร้อย เบิ้ลต่อมาเต็มแผงอีกสี่สิบเจ็ดคูณไปอีกหกร้อยสิบเจ็ดจ้ะ ไหลยาวอีกสามสิบคูณไปอีกสี่แปดศูนย์และเบิ้ลมาสองแถวแบบนี้ก็บึ้มบั้มบั้มบึ้มบั้มซัมเบ้ดีครับผม หนึ่งหมื่นนะผมจังหวะนี้จัดกันไปแบบยาวๆเจ็ดสิบถ้าไหลคือไหลยาวๆสำหรับ วิถีแห่งกีเลนของเรานะครับผมนะถุงเงินมาหรือเปล่าจังหวะนี้หรือเจจะมาแทนอือหือคูณยี่สิบแปด จัดไปไม้เดียวเฟี้ยวๆ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบห้า super mega จ้ะ อะไรนะครับเนี่ย สองการหมุนสุดท้ายฮะท่านผู้ชมคูณยี่สิบแปดจะถึงสามสิบเอ็ดไหม โอเคเดี๋ยวเรามาดูรางวัลรวมกันดีกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบห้า นะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็ win win กันไปนะครับผมนะโอเคตามเวลา bonus time ของเราเนาะโอเคใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าละกันคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ